วันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมครับไปชมที่ดินหนึ่งไร่พื้นที่ใกล้ถนนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งครับ พื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
ที่แปลงของเราครับจะห่างเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตร ตอนนี้ธาราวิ่งมาจากเขาหินซ้อนครับเราจะต้องยูเทิร์นกลับไปครับถ้าคุณผู้ชมมาจากโซนพัทยาชลบุรีระยองครับที่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ที่ดินแปลงไหน
คุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินในเขตตำบลหนองปรืออำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับแปลงนี้แปลงเล็กหนึ่งไร่โฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนครับ ครับเราจะเลี้ยวเข้าไปครับห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งครับเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตรที่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือถนนกว้างครับรถบรรทุกสวนกันเข้าออกได้สบายครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งทำเลที่น่าลงทุนครับแปลงนี้ขายด่วน ครับคุณลูกค้าที่กำลังหาพื้นที่ทำบ้านสวนหรือว่าจะทำเป็นลานพักลานจอดครับทำโกดังแวร์เฮาส์เนื้อที่ขนาดหนึ่งไร่ครับแปลงนี้ขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับราคาเจรจาต่อรองได้
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนติดครอมพอไม่คุณ
ที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับถึงแล้วครับ รูปแปลงโฉนดคุดแดงนสสี่จอครับหน้ากว้างประมาณสิบห้าเมตร นะครับลึกลงไปประมาณร้อยกว่าเมตรครับหนึ่งไร่คุณลูกค้าคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินครับทำบ้านอาศัยครับตรงนี้ บรรยากาศร่มรื่นครับด้านในมีต้นไม้
สิ่งนี้ช่วยเหลือไม่พกของไม่ผิดแค่
ครับแนวเขตครับจากเสา หลักเขต นะเสาที่เราฝังไว้ตรงนี้ครับตัดขึ้นไปตามถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ด้านหน้าครับไฟฟ้ามีครับน้ำประปามี ด้านในครับมีต้นไม้ที่ปลูกไว้หลายสิบต้นครับ บรรยากาศร่มรื่นครับมีกอไผ่ ที่แปลงนี้ไม่ต้องถมครับเพียงแค่เราทำ ทางเข้าบริเวณด้านหน้าครับเนื่องจากตรงนั้นจะเป็นร่องน้ำระบายครับจากที่สูงลงที่ต่ำณตรงนั้นเราต้องฝังท่อครับเพื่อที่จะข้ามจากถนนหลักเข้ามายังแปลงของเรา คุณลูกค้าคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินใกล้ถนนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งครับ ห่างจากถนนหลักสี่ร้อยเมตรน้ำไฟพร้อมครับหน้าแปลง มาทำโกดังแวร์เฮาส์ครับทำบ้านพักอาศัย ทำห้องพักห้องเช่าได้เลยครับตรงนี้แปลงนี้พื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับธารายินดีพาคุณลูกค้าคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินแปลงนี้พื้นนี้
คิดถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง